สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ แค่น้ำจิ้มก็ทำเอาคุณผู้ชมอดยิ้มตามไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับ กับวีรกรรมของสามหนุ่ม RSF ไรอันซันฟอร์ม ที่ออกมาเผยความลับ ที่คุณผู้ชมยังไม่ทราบที่ไหนมาก่อน เพราะทั้งสามหนุ่มชอบทำอะไรเหนือความคาดหมายกันอยู่แล้วนะครับ ในหลาย ๆ อย่าง เช่น ความเป็นผู้ชายที่มีความสนิทสนมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานและการเล่นกีฬานะครับ อย่างน้องซันจะเป็นคนที่เป๊ะตลอดเวลา เวลาออกสู่สายตาคนดูจะต้องเป๊ะมาก เรียกได้ว่าเป็นคนเจ้าระเบียบกันเลยทีเดียวนะครับ น้องฟอร์มจะเป็นคนขี้ลืม ลืมนั่นลืมนี่ ลืมแม้กระทั่งยาสีฟัน ลืมไปหมดกันเลยทีเดียวนะครับ น้องไรอันก็จะเป็นคนชอบเปิดเพลงทิ้งไว้ เหมือนจัดมินิคอนเสิร์ต เปิดทั้งคืน ก่อนนอน แต่ผ่านไปถ้าไรอันหลับต้องเงียบแน่นอน แต่แทบไม่อยากเชื่อ ไรอันนอนกรนตั้งแต่ 5 นาทีแรก ยันเช้า และน้องซันได้เผยคลิปในรายการ เอาหัวเราะกันทั้งรายการกันเลยทีเดียวนะครับ หลักฐานชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่เฉพาะแค่นั้น หนุ่มฟอร์มยังบอกอีกว่าซันก็ใช่ย่อยกับไรอันอีกด้วย กลายเป็นสองคนสองเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ทำเอาฮากันทั้งรายการเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมได้ในห้องข่าวบันเทิง ตีสนิทติดเปี๊ยะ ทางช่อง Workpoint 23 นะครับ และในฉบับแบบจุใจในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม ฉบับเต็มอีกครั้งที่หน้าเพจห้องข่าวบันเทิง เวลา 12 นาฬิกานะครับ แค่น้ำจิ้มก็ยังเรียกเสียงหัวเราะได้ขนาดนี้ FC ตัวจริงของ 3 หนุ่ม RSF ไรอันซันฟอร์ม จะต้องไม่พลาดนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ